อเล็กจะกินขนมจีนน้ำยาทุกคน เอาเยอะไหมเนี่ย
Oj, kanske lite เยอะไป
ไม่เยอะแล้วเนี่ย
อ๋อไหนไหนโอเค
เอาอีกหรือเปล่าเพราะว่าอเล็กจะมีงานเลี้ยงที่โรงเรียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะกินไอ้ขนมจีนน้ำยา
อือฮึ
คืออเล็กกับแมทธิวไม่กินตีนไก่นะทุกคน
ไม่
แม่ก็เลยทำคล่ำน้ำกินตอนนั้นนะทุกคน
อย่างงี้ไหม Det blir bra. Tack.
ก็ผัก
ผักมีผักกะหล่ำแล้วก็ผักแตง
ผักแตงกับผักกะหล่ำ
นี่
ของอเล็ก
ขอบคุณครับ ครับทุกคน
กินเลย
กินเลย
เป็นน้ำ
มาทุกคน ผมจะมีปาร์ตี้ใช่ไหมผมจะไปปาร์ตี้กับโรงเรียน
มีอาหารหรือเปล่า
มันมีอาหารครับแต่ว่าไม่รู้ตอนไหน
อ๋อไม่รู้ตอนไหน
ก็ กินนิดเดียว
ก็กิน
ตอนนี้ ครับ
กินไป
ครับ
อย่าเอาไว้ข้างๆไม่ต้องเอาออก
อ้าว นี่
ไว้ข้างๆ
โอเคครับ
กระชายจะออกทำไม
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหม
แม่รู้สิ
ครับ อืม
ยากะทิ
โอ้ก็อร่อยดีมั้ง โอ้แซ่บ
มันๆเนาะ
เนาะ
เป็นน้ำยาไก่ไง มีผัก แล้วก็แมทธิวก็จะกินอันนี้เหมือนกันทุกคน
ครับ
แมทธิวไปฟุตบอล
อืม
เดี๋ยวแม่ก็กินแล้ววันนี้ ไม่มีเวลาได้อยู่ด้วยกันทุกคนก็แบ่งๆกันไปวันเนี้ย
ครับ
ไม่ได้ทำคลิปแบบรวมวันนี้
อืม
ต่างคนต่างไปไงทุกคน
อือฮึ ทุกคนที่เห็นเสื้อมีเมื่อวาน ตอนนี้มันแห้งใช่ไหม Jag tror färgen det kommer mer från
เหรอ
สีมันจะสีขึ้นทุกคน
สีมันจะชัดขึ้น
อืม ชัดขึ้น โอ้ยแต่ว่างอผมงอเพราะว่า
ผมโง่ทำไมถึงโง่
มันมีแบบนี้ใช่ไหมทุกคน
คอเสื้อ
คอเสื้อ
ปกคอเสื้อ
แต่ว่าตอนหมาอีพักแก når den ligger i pose
ตอนเอามา
ครับ
ไม่ใช่ตอนหมาครับหมาก็คือหมาครับ
จ้ะ ครับ มันอยู่อย่างนี้
อ๋อ
อ้าวก็ผมทำสีตรงนี้ตรงนี้อ้าวมาตรงนี้มันขาวหมดทุกคน สีอยู่ตรงนี้ นี่
ไม่เป็นไรคอปกขาวไม่เป็นไร
ปิดเลย เดี๋ยว อืม
ก็เอาสเปรย์แต้มอีกก็ได้ก็ทำสเปรย์อีกอ่ะ
Ja.
จะเอาสีอะไรก็สเปรย์หมดหรือเปล่าล่ะ
Mm. Nej, jag har fortsatt igen.
เออ
Jag vet inte hvor det är.
ก็เอากลับบ้านมาด้วยหนึ่งอันสองอันก็ได้แล้วค่อยเอากลับไป
อืม
ก็ฉีดเนี่ยข้างนอกเนี่ยตรงระเบียงเนี่ย
ครับ หรือในห้อง
ตรงหญ้าข้างนอกก็ได้
หรือในห้องไม่เอา อืม ท่านผู้ชม ตอนไปกินพิซซ่าใช่ไหมมะ
อืม
มันจะมีอันนี้พิซซ่าสลัดเนาะ
พิซซ่าสลัด
อันนี้กะหล่ำเปรี้ยว
อืม
ใช่ไหม
อืม
โรงแรมจะมีทุกวัน
กะหล่ำเปรี้ยวเหรอกะหล่ำดอง
Og den er så god.
อร่อย
อร่อยมาก
อืม
Fordi noen grønnsaker de pleier å bytte sånn.
แต่เขาไม่ได้ใช้กะหล่ำนี้นะอันนี้กะหล่ำหัวอ่อน
Ja,ครับ
ไอ้ที่กะหล่ำที่เขาดองอ่ะมันมีตลอดทั้งปี คือดองได้ทั้งปีอันเนี้ยมาเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ผลิไปถึง summer ก็หมดแล้วกะหล่ำหัวอ่อนนะทุกคน
อืม
กินสดหน่อย
Det er så godt. อืม
อร่อยใช่ไหม ได้ลูกชิ้นสามลูกเองนะ เอาไว้ค่อยกินวันหลังอีกสาม
ครับ
<laughs> กินแค่นั้นไว้ก่อน
อือฮึ
เมื่อก่อนไม่กินหนุ่มๆมันไม่กินขนมจงขนมจีนน้ำยงน้ำยา ป่าน้ำยากะทิอะไรก็ไม่กินยิ่งตีนไก่ก็ยิ่งไม่กินตอนนี้เริ่มคลืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ
อืมคลาน อือฮึ
ค่อยชิมเรื่อยๆค่อยอันนี้ คือขล่ำน้ำกินตอนน่ะนะทุกคน คืออยากกินแต่ขอกินน้ำอย่างประมาณนี้
ครับเพราะประหลาดทุกคน ผมไม่เคยคิด
<laughs> ที่จะกิน
ผมที่จะกิน
ปลาร้า
โอเค ก็จะไม่คิดจะหัดกินด้วย
ไม่คิดที่จะหัดกินด้วย
อืม
แต่ตอนนี้ก็กินได้แล้วพวกยำ
ก็ไม่คิดจะกล้ากินด้วย
ไม่คิดที่จะกล้ากินด้วยเพราะว่าเห็นปลาใช่ไหม
เอา เอา ตัว
มันแซ่บ
แซ่บดี
<laughs> แต่ต้องเป็นน้ำมันนะตอนก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยเออ
อืม
ตอนก็ต้องต้มเอาน้ำมันอ่ะ
ครับ
เห็นไหมล่ะ แซ่บอีหลีเด้อ กินรองท้องไปก่อนเผื่องานปาร์ตี้มีอาหารก็จะได้ไปกินอีกรอบหนึ่ง กินให้อิ่ม
อืม
แต่แม่ก็กินวันนี้ไม่รอแมทธิวเพราะว่าต่างคนต่างไปแล้วทุกคน ก็ เดี๋ยวแม่ก็กินจ้ะ นั่นแหละ บอกเลยว่าวันนี้จะไม่ทำกับข้าวเพราะว่าบอกแมทธิวว่ากินขนมจีนแล้วกัน
อืม มันจะไปไม่ใช่ไปมันเริ่ม
6:30
โอ้รู้ยังไงอ่ะผมบอกแล้ว
แล้วตัวเองบอกแม่เนาะ
ครับ
ก็ต้องไปก่อนนะเผื่อเดี๋ยวต้องไปรับน้องอีก เวลาเดียวกันเลย
อืม Ja. Mamma, men da kanskje vi må altså hente han og så han får bli med og kjøre. Ikke?
Nei, det er for sent for deg. Sikkert. Du skal ikke stole på han tid.
Ja, ikke sant.
Du går tidlig er en bedre enn han var her bare.
Ok, ja.
กินไปเล็ก
Mm.
ใกล้หมดแล้ว
ทุกคนไปปาร์ตี้กับโรงเรียน
ปาร์ตี้เหรอ
ครับประมาณนี้
ให้แต่งชุดเป็นอะไรอ่ะ
Pirate Pirate
ให้แต่งชุดเป็นอะไรนะ
Pirate
อ๋อ
ครับ
กัปตันเอ้ย
Kaptein
กับชื่ออะไร
Kaptein Krok Kaptein Sabeltann.
กัปตันครุกแล้วก็กัปตันอะไร
Kaptein Sabeltann.
ไม่ อะไร นะ
Kaptein Jack Sparrow.
เออแจ็คสเปโร่ แจ็คสเปโร่
อย่างนี้เอาแค่นี้ไปนี่ต้องเปิดเพราะต้องเห็นอันนี้
ต้องเปิดอย่างนั้นเหรอ
ครับ ทุกคนจะมี ก็มีอันนี้ทุกคน Men jeg ikke vet om jeg vil ha jeg ikke vet om jeg vil ha sånn. Altså sånn eller noe sånn. Eller om jeg vil ha den sånn, altså over hodet.
ไหน
Nei, men nei, vent litt.
ไหน
Sånn, og så knyte sånn.
ไหน
Nei, bare sånn da. Sånn da.
เออ
Ja. Ja, men så vil jeg ha først.
เออ ง่ายกว่า
Noe sånn.
เอาดีๆเอาขากางเกงขึ้นนะ
Hva da?
เหมือนตัวเองที่จะเอาขากางเกงขึ้นไง
Kajkangame. Ja.
ไหนชุดเสร็จเป็นยังไง
ชุดเซ็ตเป็นอย่างนี้ทุกคน
โอ้โหโจรสลัดเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
โอ้โห ไหนไอกระเป๋านั้นใส่อะไร
ต้องพูดอันนี้ก่อน
เออต้องพูดอันนั้นก่อน
นี่เป็นแมปทุกคน
เออแผนที่
แผนที่จะหา
ตามล่าหาสมบัติ
ครับ
เออ
นี่
เออ
ต้องใช้
ต้องใช้อ่ะ
ตั้งตรงนี้
เออ
ถ้ามีใครอยากดู
เออ
พอต้องหาตังค์ทุกคน
ต้องหาตังค์ แล้วนั้น
นี่
โอ้โห
หาตังค์
โอ้ตามล่าหาสมบัติก็เลยได้สมบัติใช่
ดูมีเยอะมาก
สมบัติได้เยอะเลย
อันนี้เงินประเทศนอร์เวย์ทุกคน
อ๋อเหรียญ20ประเทศนอร์เวย์
ครับ
นี่ อ่ะ
เยอะมาก
แล้วใส่ยังไง ใส่ไงโอ้โห
ครับ
อย่างนั้นโจรสลัด
ครับ
<laughs>